สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ เยอร์เก้นคล็อปเผยอลิสเตอร์เจ็บซับซ้อนกว่าที่คิดเยอร์เก้นคล็อปกุนซือลิเวอร์พูลเปิดเผยอาการบาดเจ็บเข่าของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์มิดฟิลด์หัวใจซับซ้อนกว่าที่คิดไว้พร้อมยืนยันหมดสิทธิ์ลงนัดสำคัญกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาทิตย์นี้แม็กอลิสเตอร์วัย ยี่สิบสี่ ปีบาดเจ็บตั้งแต่เกมพรีเมียร์ลีกวันพุธที่แล้วบุกชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดสองประตูต่อศูนย์และในนัดถัดมากับคริสตัลพาเลซไร้ชื่อติดทีมพฤหัสนี้หงส์แดงมีโปรแกรมเยือนยูเนียนแซงชิลัวในนัดสุดท้ายรอบแบ่งกลุ่มยูโรปา ลีกซึ่งแม็กอลิสเตอร์ไม่ได้เดินทางมาด้วยทีมแพทย์สโมสรอธิบายเหตุผลให้ผมฟังแทบทุกวันว่าทำไมแม็กกายังไม่พร้อมคล็อปอัปเดตระหว่างสัมภาษณ์ก่อนแข่งชัดเจนว่ามันเป็นอาการซับซ้อนกว่าที่เราคิดไว้ ผมไม่เคยมีลูกทีมบาดเจ็บลักษณะนี้มาก่อน มันเป็นจังหวะถูกปะทะที่เข่าและปุ่มสตั๊ดทะลุกล้ามเนื้อไปถึงกระดูกแม็กกาค่อนข้างรู้สึกเจ็บปวดเราต้องรอจนกว่าเขาจะหายกองกลางอาร์เจนตินเพิ่งย้ายจากไบรตันร่วมถิ่นแอนฟิลด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ด้วยราคาราว สามสิบห้า ล้านปอนด์และกลายเป็นคนสำคัญทันทีลงสนามไปแล้ว สิบแปด นัดมี หนึ่ง ประตู สอง แอสซิสต์ความจริงแล้วแม็กกาคือคนที่แข็งแกร่งสุดๆแต่สิ่งสำคัญคือเราต้องทำให้แน่ใจว่าจะไม่มีการติดเชื้อเกิดขึ้นคล็อปกล่าวต่อผมอยากบอกว่ามันเป็นสถานการณ์วันต่อวันแต่นั่นจะทำให้ดูเหมือนว่าแม็กกาพร้อมลงเกมวันอาทิตย์ซึ่งความจริงไม่ใช่ ดังนั้นหวังว่าในอีก สามถึงสี่ วันข้างหน้าแม็กกาจะฟื้นร่างกายครั้งใหญ่เพื่อให้เราดูสถานการณ์อีกที ลิเวอร์พูลนั้นข่าวว่าเตรียมที่จะเรียกตัวฟาบิโอคาวาโลกลับมาจากอาร์เบเลปซิกหลังจากที่ดาวรุ่งรายนี้แทบไม่ได้ลงสนามเลยด้วยซ้ำในเวทีบุนเดสลีกาฤดูกาลนี้ดาวเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้ย้ายไปเล่นที่นั่นด้วยสัญญายืมตัวพร้อมเจตนารมณ์ และไอเดียของสโมสรที่ว่าจะได้ให้เขามีโอกาสลงสัมผัสเกมมากขึ้นในฟุตบอลระดับท็อปของยุโรปกล่าวคือเก็บชั่วโมงบินนั่นแหละเพราะอยู่กับหงโอกาสน้อยอาจจะทำให้เด็กมันไม่พัฒนาแต่กลายเป็นว่าฤดูกาลนี้ที่ไลป์ซิกก็ไม่ต่างกับฤดูกาลที่แล้วที่ย้ายมาลิเวอร์พูลกล่าวคือไม่ค่อยจะได้ ลงเล่นและตามรายงานข่าวของทางฟาบริซิโอโรมาโนลิเวอร์พูลกำลังติดต่อดึงคาวาโลกลับมาเดือนมกราคมนี้เลยโดยหงแดงไม่ค่อยแฮปปี้กับแนวทางที่ไลป์ซิกช่วงใช้ดาวรุ่งรายนี้กล่าวคือเอาไปดูแลต่อไม่ดีแล้วการที่คาวาโลใกล้แล้วที่จะผ่าน สิบแปด เดือนของเขาด้วยความไม่มั่นคงในการเล่นฟุตบอลเลยกล่าวคือไม่ได้ลงสม่ำเสมอทำให้อาชีพของเขาดูไม่เป็นทรงอะไรเลยถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปอาจจะดิ่งลงไปเรื่อยๆงานนี้ลิเวอร์พูลจึงต้องรีบแก้ไขประเด็นคือการเรียกคาวาโลกลับถือว่าเป็นทางเลือกที่ถูกต้องหรือเปล่าของลิเวอร์พูลอันนี้น่าคิดหลายๆฝ่ายมองว่าดีกว่าเพราะยิ่งกลับมาฟิตเร็วขึ้นยิ่งแก้ปัญหาหลายๆอย่างได้อย่างน้อยต่อได้ขุมกำลังในแดนกลางเพิ่มขึ้นมาใช้หมุนเวียนในฤดูกาลอันยาวนานนี้ได้อีกคนแต่ประเด็นคือจะใช้เขาอย่างไรดีกว่า ลิเวอร์พูลยันโชแอลมาติดผ่าเข่าผ่านฉลุย หงแดง ลิเวอร์พูลคอนเฟิร์มโชแอลมาติดประกาศหลังเลือดหมอผีขึ้นเขียงผ่าตัดหัวเข่าเรียบร้อย หลังนักเตะได้รับบาดเจ็บ มาจากเกมชนะฟูแล่มสุดมันสิบประตูต่อสามเมื่อเกือบสองสัปดาห์ก่อนลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ประกาศยืนยันเมื่อวันพุธที่ สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมาว่าโชแอลมาติปเซนเตอัลแบ็กร่างโย่งชาวแคเมรูนประสบความสำเร็จในการเข้ารับการผ่าตัดเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บตรงเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าเรียบร้อย ประการหลังวัย สามสิบสอง ปีได้รับบาดเจ็บบริเวณดังกล่าวจากเกมลีกนัดที่ หงแดงเปิดรังแอนฟิลด์พิชิตฟูแล่มสิบประตูต่อสามเมื่อวันอาทิตย์ที่ สาม ธันวาคมและล่าสุดเมื่อวันพุธที่ผ่านมาลิเวอร์พูลคอนเฟิร์มผ่านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรแล้วว่ามาติปเข้ารับการผ่าตัดเรียบร้อยและเตรียมเข้าสู่โปรแกรมฟื้นฟูสภาพร่างกายที่ เอ็กซ่า Training Center ต่อไป ทั้งนี้ลิเวอร์พูลกำหนดไม่ได้ว่ามาติปจำเป็นต้องใช้เวลาพักฟื้นร่างกายนานแค่ไหนแต่เชื่อกันว่าเจ้าตัวไม่น่าจะกลับมาลงเล่นได้อีกแล้วในฤดูกาลนี้สำหรับฤดูกาลนี้มาติปลงเล่นให้ลิเวอร์พูลรวมทุกรายการ สิบสี่ นัด เอลเลียตผมอยากจะสร้างชื่อให้ตัวเองและเดินหน้าต่อไปฮาวิเอลเลียตเชื่อว่าการแข่งขันที่ดีและความสามัคคีกันจะเป็นตัวผลักดันให้นักเตะลิเวอร์พูลไปถึงระดับสูงสุดเท่าที่จะเป็นไปได้ของพวกเขาในฤดูกาลนี้กองกลางร่างเล็กรับหน้าที่แถลงข่าวก่อนเกมกับแซงชิลวัสเมื่อวันพุธที่ผ่านมาและอธิบายว่าทำไมการแข่งขันกับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์โดมินิกโซบอสไลวาตารุเอนโดและไรอันกราเฟนแบ็กจะช่วยพัฒนามาตรฐานในระดับสูงที่แอนฟิลด์คุณเห็นความสามารถที่เรานำเข้ามาและพรสวรรค์ที่เราอยู่แล้วในสโมสรและคุณพูดชื่อต่างๆขึ้นมาได้มากมาย นักเตะทีมชาติอังกฤษยูลบยี่สิบเอ็ดกล่าวในเบลเยียมแต่มันเป็นการแข่งขันที่ดีความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างผู้เล่นและเรามักต้องการผลักดันกันและกันเสมอไม่มีใครตราเห็นแก่ตัวในแง่ผมอยากจะลงเล่นเราทุกคนคอยสนับสนุนกันและกันและสร้างความแตกต่างเมื่อถูกเรียกตัวผมรู้สึกว่านั่นคือสิ่งที่ดีเกี่ยวกับทีมชุดนี้คือเราเป็นทีมเดียวกันตลอดทั้งฤดูกาลและเราทุกคนอยู่ด้วยกัน หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ นั่นคือสิ่งที่ทำให้มันพิเศษนักเตะวัย ยี่สิบ ปีพอใจกับผลงานในฤดูกาลนี้รวมถึงการทำประตูช่วยคว้าสามแต้มท้ายเกมเยือนคริสตัลพาเลซสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาและหวังว่าจะมีส่วนในทีมของคล็อปมากขึ้นมันคือส่วนหนึ่งของงานหากพูดตามตรงเขากล่าวคุณมองดูในทีมและเรามีนักเตะระดับโลกแต่มันเกี่ยวกับการทำให้แน่ใจว่าผมคว้าโอกาสและสร้างชื่อตอนที่ผมได้รับโอกาสลงเล่นนอผมต้องทำให้แน่ใจว่าผมส่งผลที่ดีต่อเกมและอาจจะนำสิ่งที่แตกต่างมามอบให้กับทีมผมต้องอดทนเสมอในอาชีพของผมมันไม่ได้มาในทันทีมีช่วงขึ้นขึ้นลงลงเสมอแต่คุณก็แค่ต้องทำงานหนักต่อไปการกลับมาเอาชนะพาเลส สองถึงหนึ่ง เป็นหนึ่งในหลายเกมในฤดูกาลนี้ที่เอลเลียตสร้างผลกระทบกับทีมแม้เป้าหมายหลักของเขาอยู่ที่การแย่งตำแหน่งตัวจริงสำหรับผมผมไม่อยาก ก็จะเป็นที่รู้จักในฐานะ super sub เขากล่าว มันเป็นพาดหัวที่ยอดเยี่ยมเป็นเรื่องดีที่ได้เห็นแต่ในเวลาเดียวกันผมอยากจะอยู่ในทีมมันเป็นเวลาที่ผมจะสร้างชื่อในตัวเองในตำแหน่งนี้อีกครั้งและหวังว่า จะได้มีเกมดีๆต่อเนื่องแต่ในเวลาเดียวกันผมต้องอดทนเช่นกันและอาจจะเป็น super sub เช่นกันผมต้องสนุกสนานกับฟุตบอลของผมต่อไปลงเล่นพร้อมกับรอยยิ้ม และถ้ามันเป็นในฐานะ super sub แล้วก็ไม่มีปัญหาผมมีความสุขที่จะได้ลงเล่นและทำอะไรก็ตามที่ผมทำได้เพื่อทีม ผมแค่มีความสุขที่ได้สวมเสื้อลงเล่นแต่ในฤดูกาลนี้ผมอยากจะก้าวต่อไปในเกมของผมเมื่ออภิปรายถึงวิธีการที่เขาดูเกมจากม้านั่งสำรองพร้อมลงเล่นเขากล่าวเสริมว่า ผมคิดว่ามันแค่เกี่ยวกับการใช้เวลานั้น ในการวิเคราะห์คู่แข่งวิเคราะห์นักเตะที่คุณจะปะทะและอาจจะวิเคราะห์ผู้เล่นของเราเองเช่นกัน เรื่องที่พวกเขากำลังทำในการลงเล่นคุณพยายามจะเลียนแบบและคุณอาจจะพยายามทำบางอย่างที่แตกต่างออกไปเช่นกันสำหรับผมมันเกี่ยวกับความตระหนักและโฟกัสเต็มที่ในเกมและโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับทีมการดูว่าจุดที่ผมจะใช้ประโยชน์จากพื้นที่ตำแหน่งที่ผมจะเลือกใช้มันทำให้คุณมีมุมมองแตกต่างออกไปและคุณสามารถนั่งวิเคราะห์มันผมไม่ได้เอาชนะตัวเองด้วยการลงตัวจริงมากเท่าที่ผมต้องการแต่มัน การอยู่บนม้านั่งสำรอง ทำให้ผมมีโอกาสอีกอย่างและทำให้ผมได้รายละเอียดเพิ่มขึ้นเพื่อดูว่าเมื่อผมลงเล่นผมจะนำมันไปใช้และหวังว่าจะพลิกเกม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ